สวัสดีครับ ผมต้าครับ วันนี้เป็นวันที่สองกันยายนนะครับ เรารอคอยกันมา หลายเดือนนะครับ วันนี้วันไป ชำระเงินนะครับ ค่ารถนะฮะ ก็หลังจากจองตัว Honda X-ADV มา หลายเดือนอยู่นะครับ ตอนนี้รถเข้ามาแล้วนะครับ ทาง Big Wing บุรีรัมย์โทรมาแจ้ง นะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป ฝนก็ตก ตกช่วงนี้หน้าฝนตกกัน ยับยับเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้เดินทางอยู่ก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ หน้า Big Wing บุรีรัมย์ บี อาร์ วาย แล้วกันนะครับ ขับรถอยู่ มันอาจจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ข้างหน้า Big Wing แล้วกันครับ อ่า ตอนนี้เรามาถึงหน้า บี อาร์ วาย นะครับ Honda Big Wing บุรีรัมย์นะครับ นี่ นะมาตอนนี้ก็ฝนหยุดหน่อยละ หลังจากตกมาแบบ นะเปียกๆกันเลยนะฮะ โอเคนะ ก็ ตรงนี้จะมีเนี่ยครับ power นะ มีอาหารเครื่องดื่มด้วย ที่ Big Wing บุรีรัมย์นะ บรรยากาศดีเลย ฝนตกก็ครึ้มๆหน่อย โอเค เดี๋ยวเราลงไปชำระ เงินดาวกันนะครับ เป็น X-ADV นะฮะ เจ็ดห้าศูนย์ สีเทา ที่เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง ไปเลยครับ นี่เราอยู่ข้างหน้านะ เดี๋ยวรถแล้ว นี่ใช่ไหมฮะ คันนี้
ใช่ครับผม อันนี้เลย
มันก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ นี่นะครับ สีเทา เอ้ยมันก็ ก็ไม่ไม่เทา เออ มันก็ขาวๆอยู่เนาะ น่าจะเทาเข้มกว่านี้หน่อย อ่า นี่ใหม่เลยฮะ ไม่ได้แกะเลย แจ๋วแจ๋ว ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เป็น ตัว X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ นะฮะ สีเทา มันก็ออกเทา ขาวนิดนึงนะครับ จอ เดี๋ยววันรับรถจริงๆจะให้ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ปรับได้ ไฟหน้าสวยมาก โคตรเท่ นี่เป็นชุดเบรก เบรกมือนะครับ เป็นสตาร์คทั้งหลาย โอเค เอาแล้วรถมาส่งครับ เอาเลย สวัสดีครับ ใจเย็นใจเย็นเขาตื่นเต้นนะ
โอ้คันใหญ่มาก
ข้างในฮะ อยู่ข้างใน เออมันใหญ่จริงๆแหละ
ได้วิ่งหนีเลย
เนี่ยอะไรบ้างครับ
ตัวนี้จะเป็นสมุดคู่มือ
ครับ
จะเป็น มีคู่มือการใช้งานครับภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นสมุดรับประกันคุณภาพ
โอเค
รถคันนี้จะรับประกันสองปีไม่จำกัดระยะทาง
ครับ อ่าฮะ
ครับผมคือภายในสองปีเนี่ย เอ่อขี่แสนโลก็ยังรับประกันอยู่
อืม ภายในสองปี
เอ่อข้อแม้คือต้องเข้าศูนย์ทุกรอบ
ได้
ครับผมรอบแรก หนึ่งพันกิโล
ครับ
กุญแจเป็น keyless
ครับ
ครับผมมีมาให้
ครับ
หนึ่งดอกถ้วน
หนึ่งดอกถ้วน
สำหรับ
ครับ สำหรับ
สำหรับตัว keyless ครับเปิดเบาะครับ
ครับ เปิดเบาะ อ่า มันจะมีช่องใช่ไหมฮะ
ช่อง keyless
อ๋อ อยู่ตรงนี้
นี่
โอเค
เปิด
แล้วก็มาเปิดเบาะ แต่ว่ากุญแจรีโมทเราสามารถสั่งทำเพิ่มได้
สั่งทำเพิ่มได้ครับผม
อ่า คือถ้ากลัวหายก็ทำสำรองไว้ได้เลย อันนี้ก็ไฟสูง
ถ้าไฟสูงไฟ daylight จะจะจะ หรี่ลง
โอเค อ๋อ โอเค ก็เดี๋ยวลองใช้ดู
ได้ครับ ผมขอสตาร์ทรถเลยนะครับ
ได้ครับ
เซฟแบตเตอรี่ เอ่อถ้าเป็นช่วงอากาศเย็นๆนะครับเครื่องอุณหภูมิเครื่องยังไม่เข้าที่เข้าทางรอบมันจะสวิง
อ๋อ อืม
มันเป็นระบบ idle ของเครื่อง
อืม
เหมือนกับการ warm เครื่องอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เข้าเกียร์ไปได้เลยครับแต่ว่าพยายามใช้รอบที่น้อยที่สุด
อืม โอเคเข้าใจ
อาจจะประมาณสามพัน สี่พัน รอบอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ เข้าใจอยู่
เอ่อแล้วก็รถคันนี้จะมีทั้งหมดสี่โหมด เป็นเป็นเป็นสามโหมดหลักแล้วก็หนึ่งโหมด user
ครับ
ซึ่ง user เนี่ยลูกค้าสามารถ adjust ได้หมดเลย ครับอันดับแรกก็มี standard
ครับ
กดที่โหมดนะครับ
ครับ
เปลี่ยนเป็น standard แล้วก็มี rain
ครับ
มี gravel
ครับ
user
ครับ
ถ้า user เอ่อลูกค้าจะ adjust ก็กดเอ่อตัวโหมดค้างไว้ ครับแล้วก็เราก็เลือกได้เลยว่าต้องการ power กี่ระดับเปลี่ยนเกียร์เป็นเป็นอารมณ์เหมือนโหมดสปอร์ต
ครับ
จะเปลี่ยนเกียร์ในรอบที่สูง
อ่า คือลากรอบ
ครับ
ลากรอบได้ครับ
รอบรอบสูงตัวนี้ก็ D บวก G G ก็จะเอาไว้ประมาณว่าลงฝุ่น
ครับ
มันจะมันจะอนุญาตให้ รถเอ่อ เข้าเกียร์ที่รอบที่สูงประมาณนึงแล้วก็อนุญาตให้ล้อสไลด์ได้นิดนึง
อ๋อ ครับ ครับ
ครับผมที่คือ traction control
ครับ
traction control มีทั้งหมดสี่เอ่อสามระดับครับ
ครับ
ไอตัวด้านล่างนะครับพวก
ครับ
info ด้านล่างลูกค้าสามารถ
อ่า
adjust ได้หมดเลย
ครับ
มันจะมีทั้งหมดสี่ choice แต่ว่าไป
ครับ
adjust ด้านในได้อีกประมาณยี่สิบกว่า choice อะครับ
ครับ
สมมุติว่าเอ่อถ้าเราดับรถเนาะ
อ่า อ่า ดับรถก็บิด
ครับ
บิดซ้ายดับใช่ไหมฮะ
บิดบิดซ้ายแล้วก็ถ้าเปิดก็กด push
อ๋อ กดพุชเป็นการออน
ใช่ครับเป็นการออก
อ่าส่วนสตาร์ทก็ค่อยมาสตาร์ทตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือสามารถสตาร์ทติดได้เลย
ติดได้เลย
อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาส่วนนี้ก่อน
ส่วนการล็อกคอ
อ่า บิดซ้าย
บิดซ้ายครับ
แล้วก็
แล้วก็บิดซ้ายค้างไว้
ค้างไว้ อ่า มีเสียง อ่าฮะ
อ่าครับ เนี่ยล็อกล็อกแล้ว
ล็อกคอโอเค ถ้าปลดล็อกก็กดพุช
กดล็อกก็กดพุทหนึ่งที
พุชก็คือใช้ได้
ถ้าแบตอ่อน มันจะมีอาการตอนสตาร์ทแทะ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 เสร็จปุ๊บไฟไฟเครื่องโชว์
อ่าอ่ารู้ ครับ อืมอืม
อันนั้นคือเตือนว่าแบตอ่อนแล้วก็จะเข้าเกียร์ยากนิดนึง
โอเค ได้ครับ ครับ
เอ่อเบรกมือเบรกมือ
อ่า ครับ
จะเปลี่ยนมาอยู่ด้านบน
ครับ
ถ้าเป็นตัวเก่าจะอยู่ด้านด้านข้างใช่ครับ
ใช่ครับ
ล็อกก็ดันมาให้สุด
ครับ
นี่คือการล็อก
อ่าฮะ
ล็อกเบรกมือ
ก็จะมา มาดึงตัว ตัวข้างล่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็ไม่สามารถขยับได้แล้ว
อ่า ล้อก็ถูกล็อก
ถูกล็อก
กรณีจอดนิ่ง จอดอะไร จอดทางชันโอเค
ครับจอดบนเขาทางชันอะไรเงี้ยครับ
ได้ครับ
ก็ ก็ดันกลับมา
อืม
โอเค
โอเคครับ วันนี้วันที่สี่นะครับ สี่ สี่กันยายนนะฮะ หลังจากเมื่อสักสองวันที่แล้ว ไปชำระค่าดาวน์รถมาแล้ว วันนี้รถมาแล้วฮะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกัน นี่ Honda X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ สีเทา เพิ่งมาส่งนะครับ ก็หลายท่านเห็นแล้วแหละนะ วันนี้พามาดูสีเทา คลิปที่แล้วผมพาไปดูสีดำ รถคนอื่นฮะ วันนี้ก็ถึงเดือนกันยาเลยที่จะได้รถเข้ามา อ่า เปิดเลยหน้าจอดิสเพลย์สวยมาก โคตรเท่อะนะ ก็ทำอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่า ขอเรียนรู้อีกสักระยะใหญ่ๆนะครับ มัน มันยังใหม่อยู่ ไฟก็สวยเนาะ หน้า หน้า หน้าสิบเจ็ดนิ้ว หลังสิบห้านิ้วนะครับ ล้อหลังสิบห้านิ้ว สวยแล้ว สีเทาเขาก็ออกขาวๆหน่อย ที่แรกผมคิดว่ามันจะ เทามันจะเข้มกว่านี้หน่อยนะครับ มีโลโก้ มีโลโก้เป็นสัญลักษณ์ Honda ตรงนี้ แล้วก็ X-ADV ตรงนี้นะครับ นี่ ดู ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องกันสักนิดนึง เปิดเครื่อง ติดขึ้นมา สตาร์ท อันนี้ขึ้น N นะครับ แน่นอนเราไม่ได้ใส่เกียร์ ตรงนี้ก็จะเป็น D แล้วก็ N นะครับ เสียงประมาณนี้ เสียงแค่นี้แหละ มาเดี๋ยวเราแกะตัวนี้ดีกว่า เอาออกแล้ว เปิดเบาะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เปิดเบาะ เปิด เปิดฝาถังน้ำมัน เดี๋ยวเปิดน้ำมันให้ดูก่อน กดตัวนี้ นี่ แล้วก็เติมน้ำมันตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นเปิดเบาะ อ่า เบาะก็จะเปิด อันนี้ออก พร้อมจะไปลุยแล้ว ติดอะไรเนี่ยอ้าโอเค ออกแล้วเรียบร้อย ระดับเครื่องก็ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็มาบิดตรงนี้ อ่า จอก็จะดับไป อย่างนี้ โอเคครับ ก็ขอบคุณนะครับที่วันนี้มาติดตามการรับรถใหม่กันนะครับ เดี๋ยวเราได้ไปลองขับดูเบาๆก่อนเนาะ รถใหม่ยังไม่เข้ามือ ก็ safety กันปลอดภัย โอเคครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันอีก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ